ก็โอเคครับผมก็สวัสดีชมด้วยนะครับผม วันนี้เราก็อยู่กันในเกม The Wild darkness อีกเช่นเคยเนาะ ตอนนี้เราอยู่กันที่อ่อ ดันสิบห้าชั้นนะครับผม ชั้นที่สี่เนาะอันนี้นะ เป็นบอสตัวแรกนะครับผมของดันสิบห้าชั้นเนาะ เดี๋ยววันนี้จะมาตีให้ดูสองตัวก็แล้วกันนะครับผม เพื่อไม่ให้การเสียเวลาก็ลุยเลย ตัวแรกนะก็จะเป็น โรเทนไมล์นะครับผม เป็นซอมบี้ ซอมบี้ชาวเมืองนะครับ เมื่อเราตีซอมบี้ชาวเมืองเสร็จเนาะเราก็จะได้มาเป็น เอ่อ controller ใช่ปะถ้าจะไม่ผิด มันน่าชื่อ controller เนาะ เอาไว้ซ่อมลิฟต์นะครับผม เอาลิฟต์ลงไปชั้นที่ห้าต่อเนาะ นี่ครับ อ๋อ Eventer Part เนาะ โอเค สร้อยกระดูก ใส่แทนได้ไหม ไม่ดีกว่าเนาะไป เดี๋ยวเราจะไป ลงกันต่อนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาซ่อมลิฟต์ก่อนเลยขั้นแรก ไฟก็จะหมดแล้ว กดอัปเกรดไป ก็จะเป็นลิฟต์เลเวลสองนะครับผม ส่วนการซ่อมเลเวลสามก็จะต้องใช้แมทธิวเนาะ โอเคตอนนี้ เราก็อยู่ที่ชั้นอ้าว ทำไมกดลงลงที่เดิมวะเนี่ย มาถึงแล้ว ก็สำหรับชั้น ดันสิบห้าชั้นก็จะมี บอสทั้งหมดสามตัวนะครับผมส่วนตัวสุดท้ายนะผมจะไม่ได้ตีให้ดูนะเพราะว่าคือมันอะไรอะ ตอนผมไปตีอะทุกรอบเลยคลิปมันจะมีปัญหาเว้ย มีปัญหาแบบเออ คือไปตีปุ๊บมันก็จะแบบ คลิปหยุดอัดบ้าง อัด frame rate ไม่ต่อเนื่องกันบ้างนะครับผม ก็อาจจะไม่ได้ตีเนาะ ก็อาจจะไม่ได้ตีให้ดูเนาะ เมื่อกี้ก็ไม่ได้ตัดออกด้วยสิโอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะมาตีบอสชั้นสิบเอ็ดต่อเลยนะครับผมใช่ปะวะ ใช่ชั้นสิบเอ็ดปะ ไปทำอาหารก่อนครับผม ทำข้าวต้มก่อน แล้วก็นอน ตื่นมาอีกทีก็น่าจะ อี พี เยอะขึ้นอยู่ คือตอนนี้เราสู้ได้แบบ ยากลำบากอยู่สำหรับบอสเนี่ย เพราะว่าเรายังไม่ได้แบบมีอาวุธทองเลยเนาะ จริงๆนะผมแนะนำให้ใช้อาวุธทองดีกว่านะครับผมเพราะว่า มันจะได้ stat ที่ดีกว่านะครับแล้วก็มีเอ่อ อะไรอะ skill ที่เยอะกว่านะครับผม ถ้าเป็นสีฟ้าเนี่ยขอบสีฟ้าเนี่ยมันก็จะได้แค่ เอ่อสองสองเอฟเฟกต์สอง skill เนาะแต่ถ้าเกิดเป็นสีทองมันจะได้ทั้งหมดสี่นะครับผม skill ติดตัวสาม สองแล้วก็ skill ที่สามารถเปลี่ยนออกได้อีก สองเนาะ โอเคผมบอสตัวนี้ก็จะเป็นบอส เอ่อ Dark Knight เนาะซึ่งก็ไม่ได้ยากอะไรเท่าไหร่นะครับผม ก็ตีได้เรื่อยๆครับผมก็ไม่ยากมาก แต่ทำไมมันอึดจังวะหรือว่าเราตีเบาเอง เราน่าจะตีเบานะครับผม ไม่เป็นไร สู้ไหวอยู่แล้วครับผมแค่นี้ เดี๋ยวกินลาเวนเดอร์ก่อน เดี๋ยวไม่รอดเอา กินลาเวนเดอร์กับ Recovery ครับผม คือน้ำยา Recovery ผมมีเยอะเนาะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงนะ โอเค ชั้นที่สิบเอ็ดใช่ปะเนี่ย เดี๋ยวเดินสำรวจเขาว่ามันมีอะไรเปล่าเนาะ สำหรับ part หน้านะครับผมก็จะเป็นการออกตามหา เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ ไอ้ที่มันอยู่บน อยู่ในรูนอะเออ ที่มันแตกหักอะเอออันนั้นแหละเดี๋ยวผมจะมาตามหาให้ครบทั้งสี่อันเลยนะครับผม ก็อาจจะใช้เวลาประมาณสัก ไม่นานหรอกไปตีบอสนั้นแค่แป๊บเดียวเอง แล้วก็จะบอกได้ว่ามันอยู่ที่ตรงไหนเนาะ โอเค นี่ก็เป็นชั้นที่สิบสองแล้วนะครับผม ก็ค่อนข้างหนาวเลยนะชั้นนี้นะ อืม ก็น่าจะ ไม่มีอะไรแล้วนะสำหรับคลิปนี้เนาะเพราะว่า บอสรูนบอสชั้นที่สิบห้ามันลงไปแล้วมันตีไม่ติดนะมันกดไม่ติดนะเออ ทั้งสองทั้งสอง map เลยนะครับผม มันกดไม่ติดทั้งสอง map เลยนะเพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ได้เล่นให้ดูนะ ก็ต้องขอโทษท่านผู้ชมด้วยก็แล้วกันนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืม ที่จะกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับผม ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ติดตามชมด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่